เวลาของข้ามาถึงแล้ว อืม ใครก็ตามที่ไม่ได้กดติดตามมันเป็นเกย์
ฮะฮะเดี๋ยวเมื่อกี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ว่าไงนะเดี๋ยว
และเจ้าจะเป็นนิกาของข้าตลอดไปนะคนดู
เมื่อกี้มึงว่าไงนะ
กูไปแล้วกูบิด
เดี๋ยวไม่ได้บอกว่ามึงอัพคลิปวันไหนอ่ะมึงกลับมาก่อนพี่
ในที่สุดเราก็ได้เดินทางมาถึง สองหมื่น sub แล้ว เย้ จะได้ตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ สักที เริ่มต้นตอบคำถามได้ ลิ้นไก่สั่นขอโทษด้วยละกัน <laughs> คำถามที่หนึ่ง พี่เป็นคนแบบไหนครับ เป็นคนเงียบๆ ไม่กล้าแสดงออกครับ โอเคเข้าใจนะ คำถามที่สอง ชอบกินอะไร พี่ชอบแมวไหม ผมชอบกินข้าวโพด ส่วนแมวผมก็ชอบ เพราะมันน่ารักดี และขนเยอะมาก <laughs> คำถามที่สาม พี่ครับชอบแซน เอ ยู ไหนมากสุด แซนคลาสสิกครับ คำถามที่สี่ คิว แอนด์ เอ ชอบคลิปไหนที่ตัวเองทำมากที่สุดครับ แฟนดอมครับ คำถามที่ห้า คิว แอนด์ เอ หนึ่ง พี่ชอบทำอะไร ตอนเวลาว่าง สอง พี่จังหวัดใด ผมอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์ ชอบเล่นเกมและไกลตกชาวบ้าน
Oh my God, bro.
นะ เอ้ย คำถามที่หก คิว แอนด์ เอ มีแฟนยัง ถ้ามีขอนะ มีครับ มีสากกระเบือนี่แหละ เอาไหม ฮะ คำถามที่เจ็ด คิว แอนด์ เอ อนาคตมีแผนจะคอลเลกชันกับใครไหม เออ อันนี้ผมยังไม่ได้คิดนะ เพราะงั้นข้ามไปก่อน คำถามที่แปด คิดยังไงถึงอยากสร้างช่อง เอาตรงๆนะ ตอนแรกผมคิดจะทำแอนิเมชัน แต่พอผ่านไปนานๆแล้วมันไม่ค่อย work ผมเลยหันมาทำคลิปเกี่ยวกับ reaction ซะมากกว่านะ เข้าใจ คำถามที่เก้า ทำไมชอบสัตว์ขน เพราะมันน่ารักยังไงล่ะ <laughs> คำถามที่สิบ คิว แอนด์ เอ พี่เหนื่อยมากแค่ไหน เออ นิดๆนะ โอ้ Jesus damn เยอะไปล่ะ คิว แอนด์ เอ หนึ่ง เคยต่อใครไหม คำถามห่างอย่างวันนี้ บอกเคยแต่เคยตอกตะปูอยู่ ครั้งหนึ่ง
You're unaware. Keep moving like the scars aren't even there. It's in the air, like a blazing flare. Don't stare, 'cause the flames will burn us. I thought you were the one for me. That's why I gave you everything. Held you close by the stormy seas. Oh, you meant the world to me.
I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I wanna thank you. Oh, I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I wanna thank you. Oh.